เจริญพร วันนี้มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า ธรรมะกับการเผยแผ่ธรรมทาง Facebook เป็นช่องทางที่เหมาะสมกับพระภิกษุหรือครับ คุณโยม ทัศนคติเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยมีการกล่าวกันมาพอสมควร ตั้งแต่ในสมัยก่อนที่เริ่มมีรถยนต์เนี่ยก็มีการกล่าวว่าเอ๊ะพระขึ้นรถยนต์นี่ถูกหรือเปล่า ปัจจุบันรู้สึกเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วนะ แต่สมัยก่อนจะรู้สึกว่าเอ๊ะสมัยครั้งพุทธกาลไม่มีรถยนต์นี่นา พระไปไหนก็เดินไปเนี่ยงั้นไม่ควรจะขึ้นรถยนต์นะ พระน่าจะเดินเอา หรือว่าพอมีลำโพงขึ้นมา มีไมโครโฟนขึ้นมา คนก็บอกสมัยพุทธกาลไม่มีนี่นา พระไม่ควรใช้ลำโพงอ่ะ ไม่ควรใช้ไมโครโฟน ถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดคนมาเยอะๆทำไง บอกให้ตะโกนเอา มันก็คงไม่ใช่ ปัจจุบันเรารู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติแล้ว หรือตอนที่มีทีวีเนี่ย มีวิดีโอ ก็มีการกล่าวว่า เอ๊ะ พระไปแสดงธรรมทางทีวีเนี่ย ถูกหรือเปล่า ครั้งพุทธกาลไม่มีนี่นา หรือว่าแสดงธรรมแล้วอัดใส่เทป ใส่ซีดี ใส่วิดีโอเนี่ย ให้เขาไปดูตามบ้านเนี่ย ถูกหรือเปล่า ปัจจุบันเราก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ มันดีอ่ะ มันไม่ได้ผิดอะไร อยู่ที่ความคุ้นชิน แม้ตอนนี้ในยุคของสังคม โซเชียลเน็ตเวิร์กก็ตาม ก็มีการกล่าวกันว่าการเผยแผ่ธรรมผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กนี้เหมาะควรไหม ให้มองอย่างนี้นะว่า จริงๆแล้วเนี่ย มุมมองในพระพุทธศาสนามองเทคโนโลยีเหล่านี้ว่าเป็นของกลาง เอาไปใช้ในเรื่องดีมันก็เป็นสิ่งที่ดี เอาไปใช้ในทางเสียหายก็เป็นเรื่องเสีย เช่นวิดีโอไปทำวิดีโอไม่เข้าท่าเข้ามันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดี ถ้าเป็นวิดีโอธรรมะก็เป็นเรื่องดี เหมือนกันใน Facebook ถ้าเกิดไปตั้งเป็นเพจที่ มีเรื่องราวที่ไม่เข้าท่าเข้ามาเนี่ยนะ มันก็กลายเป็นสื่อที่เป็นลบ แต่ถ้าเกิดเรามาใช้ในการสร้างสรรค์ เอาธรรมะ เอาเนื้อหาดีๆ ที่จะลงสังคมขึ้นมา สื่อเทคโนโลยีนี้ก็จะเป็นไปในทางบวก มันอยู่ที่มนุษย์ที่จะใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ว่าจะใช้ทางไหน เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อโลกยุคปัจจุบัน สังคมออนไลน์ โซเชียลเน็ตเวิร์กขยายตัวไปอย่างกว้างขวาง จริงๆเนี่ยอยากจะให้มีเพจ ที่ทำเกี่ยวเรื่องธรรมะให้เกิดขึ้นมาอีกเยอะๆ เป็น10 เป็นร้อย เป็นพันเพจยิ่งดีในแง่มุมต่างๆ เพราะในสังคมคนเราเองก็จะชอบหลากหลายกันไปนี่ใช่ไหม ถ้าเกิดมีการทำขึ้นมาเยอะๆ แล้วเราก็ให้กระแสความดีท่วมไปในโซเชียลเน็ตเวิร์กในโลกเสมือนเนี่ย ผู้คนในสังคมก็จะได้มีโอกาสศึกษาธรรมะได้ง่ายแล้วก็เพิ่มพูน ผู้คนในสังคมก็จะมีโอกาสศึกษาธรรมะได้มากขึ้น ทำให้สังคมของเราเองสงบร่มเย็น เจริญพร